พูดไม่รู้เรื่องเหรอ แกอยากตกงานมากใช่ไหม ฉันต้องการงานของฉัน และต้องเสร็จภายในวันนี้
คุณน้ำพึ่งคะ ผู้จัดการสั่งให้คุณทำงานทำไมคุณไม่ทำล่ะคะ สั่งให้ฉันทำทำไม
ก็ฉันขี้เกียจทำ และฉันจะใช้ใครทำก็ได้ และคนนั้นต้องเป็นแก ตกลงแกจะทำหรือไม่ทำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบทำให้นะคะ
อ่ะนี่พึ่ง เอางานนี้ไปทำให้ฉันที เสร็จแล้วเนี่ยก็รีบเอามาให้ฉัน งานนี้สำคัญมาก รู้ไหมจัดการให้ฉันด้วย
ได้เลยค่ะผู้จัดการ รับรองจะทำออกมาให้ดีแน่นอนค่ะ
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยฉันจะเชียร์โบนัสให้เต็มที่เลย
ขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ นี่นางแป้ง ฉันฝากแกทำงานนี้ด้วยนะ พอดีฉันไม่ว่าง ฉันทำงานอื่นดู
แต่ผู้จัดการเขาสั่งให้คุณน้ำพึ่งทำนี่คะ
ก็ฉันสั่งให้แกทำแทนฉันนี่ไง หูแกไม่ดีเหรอ แกเป็นพนักงานใหม่ ฉันสั่งให้ทำแกก็ต้องทำ
ได้ค่ะคุณน้ำพึ่ง เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
ก็แค่นั้นแหละ ถ้าอยากจะทำงานอยู่ที่นี่นานๆนะ ก็ต้องเชื่อฟังรุ่นพี่เขาไว้
ค่ะ เที่ยงละ คุณน้ำพึ่งคะ ขอไปทานข้าวก่อนนะคะ
จะไปทานข้าวแล้วเหรอ
ค่ะ
รบกวนหน่อยสิ พอดีกล่องข้าวฉันอยู่ในครัวชั้นล่าง เอาขึ้นมาให้ฉันหน่อย ฉันไม่ว่าง
คุณน้ำพึ่งคะ ผู้จัดการเขาเตือนมาหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าห้ามเอาอาหารขึ้นมาทานบนนี้
นี่นางแป้ง แกเป็นหัวหน้าฉันเหรอ ถึงต้องมาบอกฉันเนี่ย ฉันบอกให้แกไปเอาไม้ฉัน แกก็ไปเอามา และอีกอย่างนะ แกมันก็แค่พนักงานใหม่ ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องมาเสือกรู้ดีไปซะทุกเรื่อง ฉันทำงานมาก่อนแกตั้งหลายปี แกไม่ต้องมาสอนฉัน ไปได้แล้ว ฉันหิว
ค่ะ คุณน้ำพึ่ง
งานที่ผู้จัดการสั่งให้ทำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ดีมากน้ำผึ้ง ไม่เสียแรงนะที่ฉันไว้ใจให้เธอทำงานสำคัญนี้น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วค่ะ งานสำคัญขนาดนี้ก็ต้องให้คนที่ทำงานมานานแล้วทำถึงจะเข้าใจ
ดีมาก แป้งเธอก็เหมือนกันนะถ้าเธอไม่รู้อะไรเนี่ยก็มาศึกษางานกับคนเก่าที่เขาอยู่มานานนะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรเนี่ยก็มาถามคุณน้ำผึ้งเขา จะได้เก่งเหมือนเขาน่ะ
ค่ะผู้จัดการ
ว่าไงน้ำผึ้ง งานที่ฉันให้เธอทำเนี่ยทำไมมันออกมาเละแบบนี้ ตอนแรกฉันนึกว่าเธอทำเสร็จแล้ว ฉันก็ไปส่งให้เจ้านาย สรุปว่าฉันโดนด่า
ขอโทษค่ะผู้จัดการ พอดีงานชิ้นนี้หนูไม่ได้ทำแป้งเขามาขอหนูทำหนูก็เลยให้เขาลองทำดู ไม่คิดว่าแป้งจะทำงานได้แย่ขนาดนี้ เป็นความผิดของหนูเองค่ะ แต่ผู้จัดการคะ หุบปากไปเลยนะแป้ง ผิดแล้วยังจะมาเถียงอีก เห็นไหมผู้จัดการอารมณ์เสียอยู่
ฉันให้เวลาเธอไปแก้งานมาใหม่3 วันจะต้องเสร็จ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ โบนัสสิ้นปีนี้เธออดแน่นอน แป้งเธอก็เหมือนกัน เป็นพนักงานใหม่เนี่ยอะไรที่ไม่รู้ ทำไมไม่ถามคุณพึ่งเขาอย่าทำอวดเก่งนะที่หลังน่ะ
ค่ะผู้จัดการ
ทำให้เสร็จนะ
ค่ะ นี่นางแป้ง แกคิดจะแกล้งฉันใช่ไหม ทำไมไม่บอกว่างานยังไม่เสร็จ
เอ้าก็คุณน้ำผึ้งไม่ได้ถามนี่คะอยู่ดีๆคุณก็หยิบเอาแฟ้มไปให้ผู้จัดการแล้วอะค่ะ
แล้วทำไมแกถึงไม่บอก ทั้งที่แกก็นั่งอยู่ตรงนั้น
จะบอกได้ยังไงล่ะคะคุณหยิบเอาแฟ้มไปให้ผู้จัดการแล้วและผู้จัดการก็ยืนชมอยู่ตรงนั้น
ฉันให้เวลาแก3 วัน แกต้องทำงานให้เสร็จ แล้วเอามาให้ฉันดู ถ้าแกทำไม่ได้ ก็เตรียมหางานใหม่ได้เลยนางแป้ง ค่ะ นั่นใครอ่ะ เข้ามาทำอะไรในออฟฟิศนี้ หรือว่าเป็นพนักงานใหม่มาทำงานวันแรก
ใช่ครับ ผมเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกครับ ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับ
ก็ยังดีที่ยังมีมารยาทบ้าง งั้น ฉันในฐานะพนักงานรุ่นพี่ที่ทำงานมานาน ทำงานวันแรกก็ ลงไปชงกาแฟมาให้ฉันหน่อย ฉันรู้สึกง่วงๆยังไงก็ไม่รู้
จะดีเหรอคะคุณน้ำผึ้ง พี่เขาเพิ่งมาทำงานวันแรกนะคะ เดี๋ยวก็โดนไล่ออกค่ะถ้าผู้จัดการรู้
หุบปากไปเลยนางแป้ง แกมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกไม่ต้องมาสอนฉัน
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลงไปชงกาแฟมาให้ครับ
แล้วที่หลังนะ ถ้าฉันคุยกับใครอยู่ แกก็อย่ามาสอดระหว่างที่ฉันพูด จำใส่กระโหลกไว้ด้วย หัดรู้กาลเทศะซะบ้าง
กาแฟได้แล้วครับ
ดีมาก การเป็นพนักงานใหม่ถือว่าผ่าน การทำงานถ้ามีปัญหาอะไรให้มาถามฉัน แผนกนี้มีฉันเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าฉันทำงานมานาน และก็เป็นรุ่นพี่ของทุกคน
ได้เลยครับ ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับ ผมชื่อนาทีนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
นี่นางแป้ง ฉันบอกให้แกทำงานของฉันก่อนไง ทำไมแกดื้อรั้นขนาดนี้
คุณน้ำผึ้งคะ งานหนูหนูก็ต้องทำให้เสร็จเหมือนกันนะคะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ แกอยากตกงานมากใช่ไหม ฉันต้องการงานของฉัน และต้องเสร็จภายในวันนี้
คุณน้ำผึ้งคะ ผู้จัดการสั่งให้คุณทำงานทำไมคุณไม่ทำล่ะคะ สั่งให้ฉันทำทำไม
ก็ฉันขี้เกียจทำ และฉันจะใช้ใครทำก็ได้ และคนนั้นต้องเป็นแก ตกลงจะทำหรือไม่ทำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ
คุณนาทีเรียกให้ฉันมาพบมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าคะ
งานที่ผมมอบหมายให้คุณไปทำไม่ทราบว่ารายละเอียดไปถึงไหนแล้วครับ
งานนั้นพอดีว่าดิฉันให้แผนกฝ่ายบัญชีเขาทำยังไงเดี๋ยวดิฉันติดตามงานให้นะคะ
ได้ครับ ถ้ายังไงเรียกพนักงานบัญชีสองคนนั้นลงมาพบผมด้วยนะครับ พอดีนานๆทีผมจะเข้าบริษัทก็เลยอยากจะรู้จักกับพนักงานบ้าง เริ่มที่แผนกบัญชีเลยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะคุณนาที
ดีใจจังเลยค่ะผู้จัดการ วันนี้หนูจะได้เจอท่านประธานแล้ว ทำงานที่นี่มาตั้งนาน ยังไม่เคยเจอท่านประธานสักครั้งเลย รู้สึกทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
ท่านประธานคงไปเข้าห้องน้ำน่ะ ว่าแต่งานที่ฉันให้ทำอ่ะเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันทำกับเองกับมือค่ะ รับรองไม่มีพลาดแน่นอนค่ะ
ดีมาก
คุณลงมือทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันทำเองกับมือเลยค่ะ
ไอ้นาที แกไปนั่งทำอะไรตรงนั้น นั่นเป็นที่นั่งท่านประธานนะ รีบออกมาเลย
นี่น้ำผึ้ง เธอเรียกท่านประธานว่าอะไรนะ
ผู้จัดการเรียกใครว่าท่านประธานคะ
ก็คนที่แกยืนด่าอยู่นี่ไง คุณณัฐี อักษรสวรรค์ เป็นเจ้าของบริษัทเป็นประธานที่นี่
ผู้จัดการครับ งานที่ผมมอบหมายให้คุณน้ำผึ้งไปทำเนี่ย ที่แท้จริงแล้วเนี่ย คุณแป้งเป็นคนทำงานทั้งหมด คุณแป้งทำงานโดยที่เป็นการบังคับของพนักงานรุ่นพี่ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด นับตั้งแต่นี้ไปผมขอสั่งพักงาน ของคุณน้ำผึ้งเป็นเวลา3 เดือนและงดโบนัสอีก2 ปีนะครับ และให้คุณแป้งขึ้นมาแทนตำแหน่งของคุณน้ำผึ้งมีผลตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะท่านประธาน
ถ้าพักงานครบกำหนดแล้วถ้าเขายังอยากกลับมาทำงานกับบริษัทของเราอยู่ ให้มันทำในตำแหน่งแม่บ้านนะครับ เขาจะได้มีเวลากินกาแฟโดยที่ไม่ต้องไปใช้ใครมาชงกาแฟให้เขาอีก